มาอีกประเด็นหนึ่ง
ไม่ประเด็นนึงดีกว่า
อืม
คืออย่างนี้ครับประเด็นอยู่ตรงนี้ ขณะนี้เราได้เห็น การการถอยบางคนก็บอกว่ามันเป็นการถอยในเชิงยุทธศาสตร์ไม่ได้ถอยจริงๆนะ
อืม
มันเป็นการถอยในเชิงยุทธศาสตร์จะได้เห็นการถอยในเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลของลุงตู่อยู่สองถอยด้วยกันถอยที่หนึ่งก็คือยอมให้มีการเปิดสภาวิสามัญ
อืม
แต่แต่ที่เขาเรียกกันว่าถอยในเชิงยุทธศาสตร์ก็เพราะว่า ไม่ได้ถอยแบบตั้งรับนะ
อืม
ถอยแบบพร้อมที่จะ
มียุทธศาสตร์
ถอยแบบพร้อมจะพลิกแล้วก็ลุกกลับได้ตลอดเวลา
อืม
เพราะการยอมให้เปิดสมัยประชุมสภาวิสามัญครั้งนี้นั้นฉวยจังหวะ ยื่นในนามครม.อาศัยมาตราหนึ่งหกห้า
ค่ะ
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ ในจังหวะที่มีการเปิดสภาวิสามัญ สาระก็คือ ขอหารือทั้งสองสภาปัญหาที่เกิดขึ้นจะหาทางออกกันอย่างไร
อืม อืม
นี่เรียกว่าเป็นการถอยในเชิงยุทธศาสตร์เป็นการเปิดสภา
เพื่อหาทางออกของสถานการณ์ณขณะนี้หรือเปล่า
แบบมี แบบมีกลยุทธ์แบบมีกลยุทธ์นี่ผมเนี่ยพูดไปก็สะอึกไปก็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 ติดติดขัดไปเพราะว่า
เออ นั่น
ผมจะใช้วาทกรรมไหนดีที่จะไม่โดนเตะ
เออ เอางี้ดีไหม เขากำลังมองว่ามันเป็นการถอยแบบเป็นสัญญาณถอยจริงหรือเปล่า เออ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า
เลิกพรก.ที่มีผลเที่ยงเมื่อวาน
เออ อืม
เป็นการถอยในเชิงยุทธศาสตร์
เออ
หรือถอยเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์
เออ
ก็วิจารณ์กันไป
ใช่ค่ะ คนก็วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เอาละครับเราจะไปกันที่
เราจะไปฟังมุมมองดรสติธรธนานิธิโชตินะคะ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้านะคะ ไปฟังมุมมองว่าในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้มีการยกเลิกนะคะคำสั่งพรกฉุกเฉินไปแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไปไปกันที่ดรสติธรนะคะ สวัสดีค่ะ ดรสติธรค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับการเปิดสภาก็ดีการเลิกพรก.ก็ดีหลายคน เขาก็บอกว่าดีนะมันเป็นสัญญาณถอยของรัฐบาลของลุงตู่
อืม
แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาตั้งคำถามว่าถอยจริงหรือ
เออ
อาจารย์มองอย่างไรครับ
ครับผมผมคิดอย่างนี้นะครับ คือถ้าถอยจริงไม่จริงเนี่ยคงต้องดูว่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่จะมีการเปิดสภาและอภิปรายกันเนี่ยนะครับ
อืม
จะได้ผลอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ
ครับครับ
ครับ เพราะว่า ในอดีตเนี่ยเราก็เคยเคยทำอะไรแบบนี้นะครับในช่วงที่มันมีความขัดแย้งมีม็อบมากดดันรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ใช้เวทีสภาในการอภิปรายกัน
ครับ
แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
นะครับ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าถ้ามันซ้ำรอยเดิมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
อืม
ผู้ชุมนุมเขาก็ยังรู้สึกว่าอ่าตกลงเปิดสภามาเพื่อเพื่ออะไร เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่มันไม่มี
ครับ ครับ
วี่แววว่าจะมีทางออกหรือว่ามีข้อเสนออะไรที่สองฝ่ายเนี่ยจะสามารถ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เข้ามาสู่การพูดคุยกันได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์เท่าที่ดูทรงแล้วมันจะซ้ำรอยเดิมไหมอืม
คือตอนนี้ผมคิดว่ายังยังเห็นสัญญาณว่าน่าจะซ้ำรอยเดิมอยู่พอสมควรจากการให้สัมภาษณ์ของท่านสมาชิกรัฐสภาหลายท่านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเรายังพอมีเวลาที่จะช่วยส่งสัญญาณไปยังท่านเหล่านั้นนะครับว่าเราน่าจะใช้เวทีนี้แหละนะครับเป็นเวทีที่ชวนกันมองไปข้างหน้านะครับมากกว่าเป็นเวทีซักฟอกรัฐบาลอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ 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 ครับทีนี้
ผมผมคิดว่าถ้าเราส่งสัญญาณเข้มๆไปเนี่ยว่ารัฐสภาเป็นพื้นที่น่าจะความหวังสุดท้ายแล้วมั้งครับถ้า
ครับ ครับ
อืม
ถ้าจะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปอ่ะนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้
ผมคิดว่าน่าจะมีหลายท่านให้ความสำคัญนะครับ
อืม
ครับ ทีนี้ฟังฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินเพื่อไทย คุณชัยธวัฒน์ที่ก้าวไกลนะครับ ทั้งสองคนก็เล่าบรรยากาศในการหารือ สาม ฝ่าย สี่ ฝ่าย หก ฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ หารือเพื่อกำหนดประเด็นที่จะพูดคุยกันในวันที่
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลา ในที่สุดนะฮะ ทั้งคุณสุทิน ทั้งคุณชัยธวัฒน์เริ่ม เริ่มจับประเด็นว่า สงสัยรัฐบาล จะขอเปิดสภาเพียงแค่ใช้เป็นจังหวะในการชี้แจงมากกว่าจะมาหารือมากกว่าจะมารับฟังจริงๆนะครับ ถ้าเช่นนั้นเนี่ยมันจะไม่บรรลุเป้าหมายและเผลอๆฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะ
ครับ
walk out เขาจะไม่เข้าร่วมในการ
อืม
พูดคุยด้วย
ครับ
มีความน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับเท่าที่อ่านทางของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
คือคือถ้าเป็นณสถานการณ์ณณตอนนี้นะครับผมผมคิดว่าเนื่องจากว่าแรงกดดันจากทางผู้ชุมนุมก็เหมือนกับให้ให้เป็นคำขาดเอาไว้นะครับภายในสามวันนี้ท่านนายกลาออกนะครับ เอ่อแล้วก็ทางทางฝ่ายรัฐบาลก็ดูเหมือนว่ามีการผ่อนให้กับผู้ชุมนุมหลายเรื่องละทั้งพรกทั้งการเปิดสภานะครับ
อืม
เอ่อแนวโน้มก็ทางรัฐบาลก็อาจจะคิดว่าโอเคเวทีรัฐสภาอาจจะใช้สำหรับการชี้แจงอธิบายทำความเข้าใจ
ครับ
นะครับตามตาม แนวทางของรัฐบาลที่ผ่านมา
ครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่ามันจะมีแรงกดดันที่จะเติมเข้ามาอีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้
อืม
ครับ
เพราะว่าเส้นตายของนายกเนี่ยก็น่าจะหมดที่วันเสาร์นะครับการชุมนุมใหญ่อาจจะเกิดขึ้นอีกในวัน
วันเสาร์
ถ้านับสามวันใช่วันอาทิตย์
อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับพอมันมีแรงกดดันอะไรแบบนี้ผมคิดว่าโอกาสที่รัฐบาลจะยอมถอยออกมาสักอีกก้าวหนึ่งก็อาจจะมี
อีกก้าวหนึ่งคือ
นะครับแล้วแล้วก็จะใช้โอกาสกับพื้นที่สภาให้ให้
อืม
ให้มันสอดคล้องกับข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมมากขึ้นผมผมคิด
ครับ
ค่ะ
ว่าอาจจะยังพอมีความเป็นไปได้
ครับครับ
ค่ะอีกก้าวหนึ่งคืออะไรคะ ที่พอจะมีทางที่จะตอบโจทย์กับผู้เรียกร้องผู้ชุมนุมด้วยค่ะ
ก็ใช้เวทีสภาเป็นเป็นเวทีของการรับฟัง ข้อเสนอ
อืม
นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับ ทางทางฝ่ายค้านด้วยนะครับในในการในการที่จะ
ครับ
คล้ายๆกับเป็นการเชื่อมโยงเอาข้อ เรียกร้องความต้องการของผู้ชุมนุมนะครับมาสู่รัฐบาล
ครับ
ให้ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ สถานการณ์มันจะ
คล้ายๆเป็นเวทีคุยกันเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับสถานการณ์มันจะมันจะไปไกลเกินหรือเปล่าอาจารย์มันมันเกินกว่าที่จะแค่มานั่งพูดคุยกันเฉยๆแต่มันต้อง action และเช่นรับหลักการวาระหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญแก้สองห้าหกตั้งสสรอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า มันจึงจะพอเป็นประเด็นที่จะบรรเทาสถานการณ์
ผมผมคิดว่า การพูดคุยอ่ะน่าจะพูดคุยเพื่อนำไปสู่สิ่งนั้นนะครับ
อืม
คือคือคันว่าจะเอาสิ่งเอาเรื่องของการรับหลักการรัฐธรรมนูญมาทันทีผมคิดว่าก็อาจจะเร็วเกินไป
อืม
นะครับอาจจะอาจจะแต่ว่าต้องมีการพูดคุยก่อนเพียงแต่ว่าการพูดคุยเนี่ยต้องมีทิศทางว่า จะวางโรดแมพข้างหน้ากันยังไง นะครับจะเอาข้อเรียกร้องต่างๆมาพิจารณากันอย่างไรแล้วก็วางเป็นคล้ายๆเป็นไทม์ไลน์เป็นโรดแมพว่า
อืม
เอ๊ะจังหวะไหนที่ควรจะหยิบเอาเรื่องรัฐธรรมนูญมาพิจารณา จังหวะไหนควรจะพิจารณาเรื่องเรื่องสถานะของรัฐบาลอะไรแบบนี้นะครับมันมันมันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ที่ขึ้นตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเวทีสองวันนี้นะครับว่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับ
ใจผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่า รัฐสภาเนี่ยนะครับโอเคละมีเวลาเนี่ยก็อาจจะใช้เวลากับการถกเถียงอภิปรายกันไปสักหนึ่งวันก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันอาจจะมีประเด็นตกค้างบทเรียนอะไรที่อยากจะถอดกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกสักหนึ่งวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพูดถึงข้อเสนอ
ข้อ
ครับ
และรัฐสภาน่าจะเป็นเป็นคนน่าจะเสนอตัวเองขึ้นมาเป็นคนกลาง
เสนอควรจะคุยข้อเสนออืม
ในการที่จะพา
ครับ
รัฐบาลกับตัวแทนผู้ชุมนุมนะมาสู่โต๊ะการเจรจาหาทางออก
ครับ ครับ
อืม
ผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คือคือตอนนี้หยิบหยิบเอาเอาข้อเรียกร้องมาจัดการโดยรัฐสภาเองมันก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมดหรอกนะครับมันต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายผู้ชุมนุมด้วย
อืม ครับ ครับมันจะทันกับสถานการณ์นอกสภาเหรอครับอาจารย์ฟังฟังดูแล้ว
เออ
คือถ้าเราเราทำบรรยากาศให้เห็นว่าเราจะใช้เวทีของสภาเนี่ยเดินหน้าไปทางในในทิศทางแบบนี้ผมคิดว่าผู้ผู้ชุมนุมเขาก็หยุดและรับฟังเขาถ้าเขาเห็นทิศทางนะครับ
อืม อืม อืมอืม
คือคือถ้าถ้าไม่เห็นทิศทางเห็นแต่ว่าเอ่อเวทีก็จะเป็นความขัดแย้งกันของสองฝ่ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นไม่ตรงกัน ค้านฝ่ายค้านก็จะมาซักฟอกฝ่ายรัฐบาลก็จะมาชี้แจงแบบเนี้ย
อืม
ผู้ชุมนุมเขาก็มองว่ามันไม่มีความหวังอะไรกับการที่จะต้องไปรอ
อืม
วันจันทร์วันอังคาร
อืม
อืม
แต่แต่ถ้าเราทำให้บรรยากาศมันเห็นว่าเวทีวันจันทร์วันอังคารเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นประตู
ครับ
เปิดไปสู่การคิดหาทางออกร่วมกันของทุกฝ่าย
ครับ ครับ
และจะเป็นทางออกที่ผู้ชุมนุมมีส่วนเข้ามาคิดด้วยเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อย่างเงี้ยผมคิดว่าผู้ชุมนุมเขารับฟัง
ครับครับอาจารย์มองเรื่อง เลิกพรกอย่างไรครับ
คือคือการเลิกพรกเนี่ยผมผมคิดว่าในในในจังหวะในจังหวะและเวลาอันนั้นอ่ะมันมันก็มาถึงจุดที่มันมันอิ่มตัวเหมือนกันเพราะว่ามันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าใช้พรกมาเกือบเกือบสัปดาห์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไร นะครับการชุมนุมก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับพรกก็ทำได้แค่การไปตั้งข้อหาจับกลุ่มแกนนำนะครับบุคคลที่ที่ที่คิดว่าเป็นแกนนำแล้วจะทำให้การชุมนุมมันแผ่วลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แผ่วลง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ในทางหนึ่งก็มันไม่ใช่เครื่องมือที่รัฐบาลจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้
ครับ
อืม
ในอีกทางหนึ่งมันก็เป็นการตอบสนองข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมด้วยเพราะว่าการเลิกพรกมันก็จะนำไปสู่
ครับ ครับ
โอกาสในการที่การตั้งข้อหาการดำเนินคดีต่างๆกับผู้ที่ถูกจับกุมไปเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาถูก
ครับ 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 ครับ
คลี่คลายไปนะครับ
ครับ
อืม
อาจารย์อ่านอ่านทางของเด็กๆนะครับ อ่านทางของคณะราษฎรนะครับ ถ้านายกไม่ลาออก มันจะไม่มีทางจบ คิดว่าสถานการณ์มันนำไปสู่จุดนั้นแล้วหรือยัง ถ้าไม่ออกไม่จบ จะพูดจาอะไรอย่างไรก็แล้วแต่รับปากแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างไร
ไม่ฟังละ
ก็แล้วแต่ไม่พอละ
อืม อืม ไม่ฟังละอืม
ถ้าไม่ออกไม่จบ มันไปถึงช็อตนั้นหรือยังครับ ถ้าถ้าที่ดูสังเกต
มัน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 เกือบเกือบครับมันเกือบเกือบ
เกือบเกือบนะฮะ
แต่แต่แต่ผมคิดว่ายังยังพอยังพอมีช่องว่างให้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 คุยกันได้ให้ทำความเข้าใจกันได้
ยังพอมีช่องว่าง
อืม
นะครับคือคือเรื่องลาออกเนี่ยก็
อืม
อาจจะเป็นอาจจะขยับออกไปได้ถ้ามีเหตุผลที่พูดคุยกันได้
อืม อืม
เพียงพอนะครับ
ครับ
ว่าการอยู่ต่อเพื่อทำอะไรเพื่อจัดการกับอะไรนะครับแล้วการออกทันทีไม่มีประโยชน์อย่างไรอะไรแบบนี้นะครับมันมันต้องมันต้องสื่อสารทำความเข้าใจกัน
ครับ ครับครับ
นะครับให้ให้วาง มันต้องสื่อสารให้เห็นว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างว่าการลาออกไปอาจจะนำไปสู่
ครับ
แค่การเลือกนายกขึ้นมาใหม่แล้วกระบวนการอื่นๆมันก็ไม่เดินหน้าอยู่ดี
ครับ
แบบนี้เป็นต้นผมคิดว่าผู้ชุมนุมเขาเขามองว่าเขาต้องการบรรลุข้อเรียกร้องนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขแล้วมันไม่ช่วยให้ข้อเรียกร้องเนี่ยได้รับการตอบสนองเนี่ยเขาก็เขาก็น่าจะต้องหยุดแล้วก็รับฟังแล้วก็แล้วก็ขยับข้อเรียกร้องไปสู่เรื่องอื่นแทนนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
เราก็เห็นแหละแล้วเขามีการปรับข้อเรียกร้องได้อยู่เสมอนะครับตามสถานการณ์
ครับ ครับครับหมายความว่า ระหว่างรัฐบาลกับผู้ชุมนุมจะต้องมีโอกาสต่อตรงถึงกันสักนิดหนึ่งนะครับจะ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งอันเนี้ย
ต่อผ่านจะพูดผ่านอะไรต่อมีอะไรเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้แล้ว
รัฐสภาควรจะเป็นสะพานเชื่อม
จะต้องต่อตรงกันสักสักครั้งหนึ่งนะฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับต้องต่อตรงครับ คือคือแล้วก็เนี่ยผมผมถึงเสนอว่าเวทีรัฐสภาควรจะเป็นพื้นที่กลางให้สองฝ่ายมามามาต่อตรงกัน
ถ้าพูดถึงต่อตรง
อืม
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือต่างฝ่ายต่างยื่นข้อเสนอให้กันแต่ว่ามันต่างฝ่ายต่างยื่น
สภา ฮะ ฮะ
รัฐบาลก็ใช้การแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
ฮะ
ผู้ชุมนุมก็ใช้การเดินขบวนไปอ่านแถลงการมันเป็นการสื่อสารแบบ อยู่คนละที่คนละเวลานะครับมันไม่มีโอกาสได้มาเจอกันในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าเออมันได้คุยกันจริงๆนะครับได้เอาเหตุและผลมาคุยกันจริงๆ
คุยผ่านสภาจะคุยยังไงครับผมนึกไม่ออก
รูปแบบเป็นยังไงคะ เพราะว่า
คุยผ่านสภา
อืม
อืมผมผมคิดว่ามันมีความทางเป็นไปได้เช่นจากการอภิปรายทั่วไปเนี่ยอาจจะนำไปสู่การตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการคณะกรรมาธิการขึ้น
พูดคุยกันโดยตรงผ่านสภา อ๋อครับครับ
อ๋อให้
มาก็ได้
ครับ
เพื่อเปิด
นะครับและ
ครับ
เวทีให้มีเวทีที่จะคุยกันสองฝ่ายได้อย่างเต็มที่ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่แล้วก็มีตัวแทนของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
แต่ไม่ใช่มาคุยกันในเวทีนี้ อืม
อาจจะให้ผู้ชุมนุมเสนอบุคคลเข้ามาอยู่ในคณะกรรมาธิการหรือคณะกรรมการชุดนี้ก็ได้แล้วก็ทำหน้าที่ในการเอ่อเจรจาหาทางออกอะไรแบบนี้คือตั้งตั้งคณะทำงานชุดนี้ขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
ค่ะ
แล้วก็วางแผนกระบวนการการพูดคุยจะจัดการคุยสองฝ่าย
โอเค
อืม
หรือจะคุยทีละฝ่ายก่อนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะเอาข้อข้อตกลงของสองฝ่ายไปคุยกับคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นแบบพหุภาคีด้วยก็ได้
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันควรจะมีเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ตอน
ซึ่งเจ้าภาพณเวลาเนี้ยโดยระบอบโดยกลไกที่รัฐธรรมนูญเปิดให้ผมคิดว่าไม่มีที่ไหนเหมาะสมเท่ารัฐสภา
โอเค
อืม
นะครับเพราะว่าที่สภาเนี่ยมีตัวแทนทั้งฝ่ายค้านซึ่งก็ถือว่ากับผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็สามารถเชื่อมโยงกันได้
ก็ตั้งความหวังอ่ะโอเค โอเค
อืม
แล้วก็มีฝ่ายรัฐบาลซึ่งเชื่อมโยงกับรัฐบาล
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้ถ้าแกนนำพูดตรงๆ
นะครับมันมันก็น่าจะสมดุล
อืม อาจารย์คะกลุ่มแกนนำเนี่ยตรงๆบอกทุกคนเป็นแกนนำได้จะเลือกกลุ่มไหนอย่างไรและแกนหลักๆก็อ่ะยังถูกดำเนินคดีอยู่เออ
จะคุยกับใครอะสรุปก็คือรัฐบาลจะคุยกับใคร
ต้องคุยกับใครแล้วจะจบได้
จะคุยกับใคร
เออ เพราะทุกคนคือแกน
ถ้า
ผม
นำอืม
ผมคิดว่าพอพอพอมีเวทีเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งผู้ผู้ชุมนุมคงเรียกร้องว่าคนที่มาในนามรัฐบาลคงต้องเป็นท่านนายกนะครับส่วนผู้ชุมนุมเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่มีแกนนำก็จริงแต่แต่เราสังเกตเถอะเขามีกระบวนการกลไกในการตัดสินใจ
อืม เดี๋ยวถึงเวลาจะมีผู้นำขึ้นมาใช่ไหมคะ อืม
นะครับเวลาที่เขาตัดสินใจว่าวันนี้จะพักหรือจะต่อเนี่ยเขาก็จะมีวิธีวิธีการของเขา
อืม อืม
เช่นทำโพลออนไลน์ออกไปแล้วก็จะมีคนเสนอความเห็นเข้ามา
อืม
ถ้าต้องการตัวแทนผมคิดว่าเขาอาจจะให้เสนอชื่อคนที่ผู้ชุมนุมรู้สึกว่าควรจะเป็นตัวแทนของของการชุมนุมไปคุย
อืมเขาจะมีวิธีการของเขาได้เองจัดการได้
โอเค
ใช่ใช่เขา
เองใช่ไหมคะ
โอเค
มีวิธีการของเขาเราบอกว่า
โอเค
อืม
ได้
ขอตัวแทนห้าคนเขาก็หาได้ผมผมเชื่ออย่างนั้น
โอเคโอเคโอเคสรุปนะฮะสรุปนะอาจารย์ก็คือว่าทางฝั่งรัฐบาลตัวแทนต้องเป็นนายกลุงตู่เท่านั้นนายกลุงตู่ต้องออกมาคุยด้วยตัวเองถูกต้องไหมฮะ
อืม ออกมาเอง ออกมาคุยเองอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่งั้นไม่จบส่งตัวแทนส่งรองนายกส่งใครไม่จบโอเค
ไม่งั้นไม่จบครับ
อืม
ใช่ครับไม่งั้น
โอเค
เป็นว่าไม่ไม่ลาออกก็ไม่จบอะไรแบบนี้มันจะเป็นมันถูกวางเงื่อนไขไป
เอา โอเคโอเคโอเคเอาละครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะรอดูข้อเสนอทางออกของอาจารย์และการเป็นหนึ่งทางออกนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะดรสติธรธนานิธิโชตินะคะ
ครับสวัสดีครับ
จากสถาบันพระปกเกล้าก็พยายามจะช่วยกันในการที่จะหาทางออกจากสถานการณ์ณขณะนี้
ก็เอานะจะเป็นไปได้จะเป็นไปไม่ได้จะเป็นทางออกจริงหรือไม่มีคำตอบอย่างไร ก็ดีกว่าไม่นับหนึ่ง
อืม
นะ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ